ความพร้อมวันนี้ใช่ไหมครับ วันนี้ก็ ใจก็คือเต็มร้อยนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คืองานแรกของซีรีส์ในการแถลงข่าวหรือว่าในการที่จะเอาแบบว่าทุกคนที่ support เราเนาะแฟนคลับหรือพี่สื่อมวลชนมาก็อาจจะยังแบบมีอะไรที่ยังไม่พร้อมนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าถามว่าใจก็คือเกินร้อยฮะ
น้องๆคะเป็นไงบ้างตื่นเต้นกันไหมคะที่เราคู่เลยค่ะ
อืม
ตื่นเต้นทุกคนนะเชื่อว่าตื่นเต้นทุกคน
ตื่นเต้นครับใช่ ทุกคน
เพราะว่าแบบเป็นงานใหญ่งานแรกของพวกเราเลย แบบว่ารวมตัวแล้วก็ทางการแบบนี้แล้วก็สื่อเยอะ แล้วก็แฟนคลับเยอะขนาดนี้ตื่นเต้นมาก
อืม
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับเหมือนกันเลย
ก็การโชว์เมื่อกี้ที่เราโชว์ไปนะครับผมก็เราก็ท่องกันเลยอยู่ข้างหลังเวทีเราก็แบบว่าสู้ๆนะทุกคนเราทำให้เต็มที่นะครับผมแล้วก็เราก็ตื่นเต้นทุกคนตื่นเต้นหมดแต่เราก็ทิ้งความตื่นเต้นไว้ เพื่อที่จะได้โชว์ออกมาได้ด้วยความมั่นใจมันจะได้ออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย
แต่ทิ้งไปก็ไม่หมดนะ
จริงอันนี้ โอ้โหเต็มยังเหลืออยู่เยอะเลย
ยังเหลืออยู่ ขึ้นมานี่คือเต็มเลย
ใช่ครับ
กับระยะเวลาการถ่ายทำบ้างดีกว่าค่ะพี่อ๊อฟเป็นยังไงบ้างคะ
โหถือว่าเตรียมตัวนานนะฮะปีหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วเราควรจะถ่ายเสร็จตั้งนานแล้วแต่พอมีสถานการณ์เนาะโควิดก็ทำให้การถ่ายทำมันล่าช้ามากๆเลยนะฮะก็ถือว่าได้ใช้เวลาไปแบบศึกษาบทมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็การถ่ายทำตอนนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะฮะแต่ว่าอาจจะมีแบบคิวแหกๆมาบ้างเพราะตอนแรกตั้งไว้แค่ประมาณ24คิวตอนนี้ไป30กว่าแล้วเพราะว่าด้วยความที่อยากทำแต่ละฉากออกมาให้มันแบบดีที่สุดละเอียดที่สุดดังนั้นการถ่ายในแต่ละฉากก็คือนานมากๆครับซึ่งตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ1คิวนะฮะก็จะปิดกล้องแล้วครับ แต่อาจจะฉาย EP 1ก่อนปิดกล้อง <laughs> ครับผม
อืม
เป็นไงกระแสตอบรับแบบ
ครับ
teaser ที่ออกมาอย่างภาพเองอะไรอย่างเงี้ยมันสวยมากเลยแฟนๆก็ชมเป็นไงคะหายเหนื่อยไหมคะพี่อ๊อฟ
โหรู้สึกดีใจมากนะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่าอยากให้คนเห็นถึงงาน production ที่เราเป็น ถือว่ายัง เป็นเขาเรียกว่านะ ไม่กล้าบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ไฟแรง <laughs> เพราะว่าอายุ30กว่าแล้วแต่ก็คือถือว่าเป็นหน้าใหม่ในการทำซีรีส์ก็อยากจะทำออกมาให้ทุกคนแบบชื่นชมในส่วนของ production เพราะเราเป็นคนที่เสพงานศิลปะแล้วก็เสพพวกงาน production มากๆก็อยากทำให้ซีรีส์เราอ่ะ มีงาน production ที่ดูเป็นสากลแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบรับรู้ได้ถึงความตั้งใจในตรงนี้ก็ดีใจที่กระแสตอบรับออกมาแบบดีมากๆก็ชื่นใจครับ
อย่างน้องๆแต่ละคู่เป็นไงบ้างคะ อยากหายตื่นเต้นแล้วยังอ่ะน้องใหม่ หายตื่นเต้นแล้วยัง
หายตื่นเต้นยังน้องใหม่
ยังตื่นเต้นอยู่ครับ
จะจบเรื่องแล้วนะครับ
ขยับให้
อ๋อมาถึงตอนนี้ตื่นเต้นอยู่ครับ แต่ตอนถ่ายตอนแรกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ถ่ายแล้วก็เราก็มันต้องเรื่องบทเรื่องการแสดงต่างๆ ซึ่งการแสดงผมไม่ค่อยแข็ง แล้วก็มันเลยต้องทำการบ้านเยอะ ซึ่งจะทำให้เรา
ไม่ค่อยแข็งหมายถึงว่ายังไม่ค่อยเก่ง
ไม่ใช่ไม่ค่อยเก่ง ใช่แต่ว่า เรารู้ตัวว่าเราไม่ค่อยเก่งตรงไหน เราเลยต้องใช้ ต้องฝึกตรงนั้นมากๆ แล้วเราก็โฟกัสกับตรงนั้น ซึ่งมันก็มีความตื่นเต้นในช่วงแรกๆ พอช่วงหลังๆไปมันก็เริ่มเข้าที่ character ต่างๆ ก็เริ่มเข้าที่เข้าที่เข้าที่ เพราะว่าถ่าย1วัน2วันวันที่3วันที่4วันที่5ก็เริ่มจูนติดครับใช่
การันตีได้ไหมความฟินกับคู่เราสู้คู่พี่ๆได้ไหมคะ
เป็นอีกมุมหนึ่งของพี่ๆจะรุนแรง เอาพี่จะ
ไม่ spoil ดีกว่าหรือเปล่า
แต่ของ
ของเรา
คุณเราจะเป็นวัยกิ๊กกิ๊กกักกักกัน
วัยรุ่นใส
วัยรุ่นอยู่
อ่ะฝากสำหรับคู่เราก่อนเลยค่ะ
ฝาก
ก็ฝาก คู่ยิมติวเตอร์สินเสมอกับเหนือด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากติดตามพวกเราคู่นี้ด้วยนะครับ
ติวเตอร์ว่าไง
ก็ฝากคู่เรานะครับ ก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่ทั้งคู่ ก็ ฝากเอ็นดูพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้มาคู่
ไม่นัด
มาคู่ดีกว่าค่ะ
อ๋อโอเคลืมว่าต้องมาตรงกลาง
อันนี้ไม่ต้องถามเนาะน่าจะไม่ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมคะ
ครับโอ้ตื่นเต้นก็ยังอยู่ครับผมแต่ว่า เราก็จะสามารถรับมือกับความตื่นเต้นได้มากขึ้นนะครับ กว่าตอนแรก
ก็ยังตื่นเต้นกับทุกๆเรื่องที่แบบได้แสดงร่วมกันอยู่ครับ
ๆใช่ครับ
ใช่
แต่ว่าความตื่นเต้นมันก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับผมในการถ่ายทำทุกอย่างพอผ่านไป เราก็จูนกับมันได้เร็วขึ้นแล้วเราก็ทำออกมาได้แบบ พอใจในระดับสูงเลยแหละ
แล้วด้วยความที่แบบนายกับพี่แม็กแบบสนิทกันมากขึ้นแล้วเวลาที่แบบเราจะคุยหรือแบบเราจะ หาตรงกลางระหว่างการทำงานครับ มันง่ายขึ้นมากๆเลยอย่างนี้
ครับ
ใช่
เขาเรียกว่ามองตาก็รู้ใจแล้วครับ
อาจารย์
เราจะเห็นฉากฟินกันมากน้อยแค่ไหนสำหรับคู่เรา
ฉากอะไรนะครับ
ฉากฟิน
ฉากฟินเหรอครับ
ครับผมก็เรียกได้ว่าน่าจะมากที่สุดตั้งแต่เคยเล่นซีรีส์ร่วมกันมาแล้ว
ครับผมก็จะมีตั้งแต่ฟินจิกเล็บ ฟินจิกนิ้ว ฟินจิกหมอน มีให้เลือกหลายระดับเลยครับ
จิกหัวได้ไหม
จิกหัวเหรอ
เป็นผมจะจิกหมอนเลยจะไม่จิกเล็บกลัวเจ็บ
ครับผม
ครับ
ฝากครับผมก็ฝากเฮียอี้กับคนเดียวด้วยนะครับผมฝากแม็กกนัทด้วยนะฮะก็พวกเราก็สุดๆนะฮะเต็มที่
แล้วก็เต็มที่กับทุกๆซีนครับก็ฝากด้วยนะครับ ครับ
อันนี้มาคู่ นิวบ้างค่ะ
ครับผม
ครับ
ไงคะพี่นิวหายตื่นเต้นกับการอยู่ใกล้ชิดกับพี่ซีหรือยังเอ่ย
อืม
โอ้ยถูกคำถามเลย
ก็ <laughs> ตอบไม่ถูกเลยครับ ตื่นมาความตื่นเต้น ก็น้อยลงครับน้อยลงจากแรกๆที่เราอยู่ด้วยกันเพราะว่าตอนแรกๆคือเรายังไม่ได้รู้จักกันเท่าไหร่แต่ตอนนี้เรารู้จักกันมาเรื่อยๆรู้จักกันมากขึ้นความตื่นเต้นนั้นก็น้อยลงครับแต่ว่าความรู้สึกดีอะมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับซึ่ง ตอนนี้ก็ยังคงเพิ่มอยู่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกครั้งที่เราได้มาคุยกันทุกครั้งที่เราได้ทำงานด้วยกัน ประมาณนั้นครับ
พี่ซีคะเป็นไงบ้างคะ
ครับ ตื่นเต้นอยู่ไหมใช่ไหม ก็ จริงๆเราก็มีความตื่นเต้นฮะตื่นเต้นที่แบบว่าเจอสิ่งใหม่ๆสิ่งแบบเช่นการแสดงหรือว่าสิ่งใหม่ที่ไม่เคยเรียนรู้จากน้องไม่รู้จักน้องอะไรเงี้ยมันก็จะมีอะไรใหม่ๆแต่ส่วนใหญ่ที่ตื่นเต้นมากสุดคือแบบการแสดงของน้องครั้งแรกของน้องอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าเราประทับใจเราในตัวน้องแบบหลายซีนมากแล้วล่าสุดก็แบบไม่นานมานี้ก็ประทับใจอีกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เราใช้คำว่า respect ในการ respect
Respect
ในการแสดงน้องได้ระดับหนึ่งเลยเราการันตีเลย ซึ่งการแสดงน้องแบบว่าเป็นอะไรที่เราแบบตื่นเต้นมากทั้งที่แบบแต่ละซีนเนี่ยเข้าซีนว่านิวจะเล่นไงเป็นคนส่งอารมณ์ยังไงเพราะว่าน้องเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรใช้ความรู้สึกนำมากๆในการแสดงอะไรเงี้ยแล้วน้องก็ใช้ความรู้สึกตรงนั้น มากับบทได้ดีมากๆตรงนั้นแหละที่เราตื่นเต้นมากที่สุด
มีอีกหนึ่งฉากที่แบบแฟนๆถามมาเนาะฉากที่นุนิวแบบทุบโต๊ะอย่างเงี้ยถ้าในชีวิตจริงค่ะพี่ซีจะกลัวไหมคะ
ถ้าทุบโต๊ะเหรอ ถ้าทุบกลัวดิ <laughs> กลัวแต่ เออ ไม่มันก็มีความกลัวฮะแต่ก็รู้ไงเรารู้อยู่แล้วรู้แก่ใจแล้วว่าน้องไม่ได้แบบเป็น feel นั้นไงมันก็จะเป็น feel ที่แบบ โกโก้อะไรนิดนึงอ่ะมันก็มีความน่ารักของหนูเกื้อไอเกื้ออยู่ในตัวเองอะไรเงี้ย
สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะแฟนๆจะได้อะไรจากซีรีส์เรื่องนี้บ้าง
อืม
อืม
อุ๊ย พร้อมกันเลยพร้อมกันเลยครับ
<laughs>
อย่างแรกเลยคิดว่าได้ความสนุกแน่นอนครับเพราะว่าเราก็ พยายามทำให้ออกมาดีที่สุด ให้แบบทุกคนไม่ผิดหวังครับแล้วก็ ผมว่ายังได้อะไรเยอะๆเยอะแยะเลยอย่างเช่นเรามีการสนับสนุนเรื่องสมรสเท่าเทียมอยู่แล้วครับใช่ตรงเนี้ยจะมีแบบ
ใช่
dialogue ในซีรีส์ว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับว่าเราสนับสนุน
ใช่เพราะว่าชีวิตจริงเขาก็พูดกัน
ใช่
<laughs> ใช่เราก็สนับสนุนเรื่องนี้มากๆแล้วก็ของตัวภาพเองอย่างที่พี่ออฟบอกในความแบบอยากให้รู้ผลงานคนไทยว่าคนไทยก็มีบทที่แปลกใหม่แล้วก็มีพล็อตเรื่องที่แปลกใหม่แล้วก็ภาพที่แปลกใหม่ที่แบบไประดับมาตรฐานสากลได้อะไรเงี้ยก็อยากนำเสนอในจุดๆนั้นว่าคนไทยเราก็ทำได้นะเราอยากให้วงการบันเทิงหรือภาพยนตร์เนี่ยยกระดับขึ้นในส่วนของภาพ production แล้วก็บท มากๆฮะแล้วส่วนตัวนักแสดงก็เต็มที่มากๆใช่แล้วก็ทีมงานก็คือแบบ research แบบ research จริงๆอ่ะเราประทับใจในความทีมดีใจมากที่พี่ออฟมีคนที่แบบมีความคิดเดียวกันหัวเดียวกันมาทำงานด้วยแล้วเรารู้สึก enjoy กับ เบื้องหน้ากับเบื้องหลังกล้องด้วย
ครับ
อืม
แฟนๆสามารถติดตามชมได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
อ่ะให้ตอบ
ใครไป
โอเคครับก็ทุกคนนะครับสามารถติดตามชมได้เลยนะครับ ที่ทางช่อง Workpoint นะฮะ 23 นะฮะก็คือ <laughs> เหมือนไม่มั่นใจนะฮะก็คือทาง Workpoint ครับ ก็คือเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ เริ่ม 19 กุมภาพันธ์นี้นะครับ แล้วก็ย้อนหลังทาง YouTube เลยทาง Mandee Channel นะครับ search ได้เลย หรือ search คำว่านิ่งเฮียก็หาว่าซื่อก็ได้ครับ ก็คือจะ on air หลังจากจบจาก Workpoint นะครับ ก็คือประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ทุกวันเสาร์คือย้ำนะฮะทุกวันเสาร์ ก็ช่วยให้กำลังใจน้องๆด้วยนะครับ
ครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ